ในระหว่างที่สาวแฟรี่กำลังเพลิดเพลินกับวิถีชุมชนและผู้คนที่น่ารักอยู่แถวแถวบึงแพง อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านก็กำลังเตรียมพิธีการต้อนรับเพื่อรับขวัญสู่ขวัญให้เกิดความเป็นสิริมงคลและสร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนค่ะ
ในค่ำคืนที่บ้านแพงแห่งนี้นอกจากจะได้สัมผัสกับอากาศที่เย็นลงแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะแฟรี่ก็ยังเห็นนะคะ ชาวบ้านค่ะเขาก็กำลังจะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีการต้อนรับด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วนะคะ ก็ยังเห็นน้องๆค่ะ ซึ่งเป็นนางรำแน่นอนว่าวันนี้ต้องมีการแสดงจากน้องๆแน่ๆและน้องๆนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ ก็รอแฟรี่อยู่แล้วก็คงต้องเข้าไปร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญกันค่ะ
มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไก่ลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศศูนย์ตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสสองแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสาจีลูกสาวพญาแถนพญาป้อมปากป่ามือนี่มือสง่าหมอเทาว่ามือแข็งวันดี วันดีถีอามุตตะโศกโตกอันนี้แม่นโตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ปุ่นแม่นแล้วจึงให้คอยคุณขวัญว่ามาเยื้อขวัญเอ้ยคอยจะขึ้นเอาขวัญเจ้ากูเกิดกลางเมือง
มานะขวัญนะ
บุญเฮืองงำยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต่านาลีทั้งเศรษฐีและถวยคาขึ้นขี่มาห้องเงียกเอาขวัญมาพันพร้อม
และที่พิเศษสำหรับค่ำคืนนี้คือการแสดงในชุดระบำเสือกกที่น้องๆเขาเตรียมมาโชว์ค่ะ พิเศษก็ตรงลีลาท่ารำที่เขาประยุกต์มาจากวิถีชุมชนของคนบ้านแพงในการทำเสื่อกก ซึ่งถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามทำให้ผู้พบเห็นได้รับทั้งความเพลิดเพลินและได้เรียนรู้วิถีชุมชนไปพร้อมๆกันค่ะ
ไม้บักมีของแฟนแฟนตีเล่นแฟน เสียงแคนละพอหนุ่มบ้านกลางละมาเล่นละเต้านางเป่าเป็นลายยาวปีนี้ละไม่เหมือนละปีเก่าปีนี้ละไม่เหมือนละปีเก่าเป็นเงาเงาไม่เหมือนละก่อนเคยสาวนางเอ้ยละหัวใจแห้งเหี่ยว
มาถึงคิวการแสดงเพลงหมอลำแฟรี่ก็เลยสนุกลุกออกมาขยับแข้งขยับขาโชว์ลีลาเซิงสะแทบยกให้เป็นเจ้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ
นางเอ้ยหัวใจแห้งเหี่ยวเลี้ยวมาก้อนกิ่วผ่ามามาตั้งเยี่ยมบางพืช แต่ข้างละป่าต้มคนอีกของก็มีคนรักแต่ปีบ่ทันแรงเปลี่ยนแปลงเหลือเกินบ้านนา ต้นหญ้าแดดเผาจนตายเห็นควายน้องก็สงสารการด่านหาน้ำไม่ได้ห่วงมากก็คือพี่ชายผู้จากไปแล้วทำงานเมืองกรุง
โอ้โห แหมวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ไปเที่ยวตั้งหลายที่เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่าได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านนะคะ อย่างดีทีเดียวค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็เที่ยวมาทั้งวันและเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ คงต้องขอตัวเข้าไปนอนซะก่อน เอาแรงสักหน่อยค่ะ พรุ่งนี้จะได้มีแรงไปลุยกันต่อค่ะ นอนดีกว่า ไปแล้วค่ะ
รับวันใหม่ด้วยจิตใจที่เบิกบานด้วยการทำบุญใส่บาตรร่วมกับชาวบ้านแพงอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาที่ถนนกลางหมู่บ้าน สังเกตดูดีๆนะคะ ชาวบ้านที่นี่เขาใจบุญกันจริงๆค่ะสำหรับใครที่ไปวัดด้วยตัวเองไม่ได้ ก็จะถือปิ่นโตมาอนุโมทนาบุญ แล้วจะมีจุดรวมปิ่นโตเป็นรถเข็นคันเล็กๆอย่างนี้ เพื่อนำไปถวายวัดค่ะ
วันนี้เดี๋ยวแม่สง่าจะมาให้แฟรี่ได้ชิมอาหารอร่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าทำไมเราไม่เข้าครัวไปทำกับข้าวกันล่ะคะ
มาหาวัสดุดิบ
อ๋อ นี่เราเข้าสวนมาหาวัตถุดิบ
จ้า
โอ้ถึงวะเนาะ สี่ลูกค่ะ บักฮุงได้แล้ว อันนี้ต้นมะนาวนะคะแม่ หอมมากๆ เข้าสวนไปแล้วได้วัตถุดิบมาเพียบเลย ตอนนี้ก็เข้าครัวกันบ้างค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะแม่
ไม่ต้มไก่ใบมะขามอ่อน
อ่า แล้วก็มี
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกโหนม แล้วก็มี
ส้มตำบ้านแพง
แล้วก็มี
ปลานึ่ง
โอ้โห ตั้งหลายเมนูขนาดนี้
จ้า
แม่ครัวคนเดียว เดี๋ยวจะไม่ไหวทนหิวไม่ไหวแน่เลย
ไม่ไหวค่ะ
แล้วก็เลยมีอีกหลายมือเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีแม่ครัวหลายคนค่ะ เข้ามาในครัวก็ช่วยกันทำนะคะ
จ้า
หนึ่งอ้าวงั้นเราเริ่มต้นจาก นี่ก่อนเลยดีกว่า
ต้มไก่
ต้มไก่ใบมะขามอ่อนไปตรงนู้นดีกว่าค่ะแม่หม้ออยู่ไหนเอ่ยอ่า
ใบมะขามอ่อน ยกไปเลย เดี๋ยวค่ะ ยังไม่หั่นเลย
เอายังไม่หั่นเหรอคะอ่าเราหั่นกันก่อนค่ะ
ค่ะหนูยังไม่หั่นเลย
เกือบยกไปแล้วยังไม่ทันหั่นเลย
อืม
แม้แฟรี่หิวแล้วล่ะสิจ๊ะ เอาเครื่องปรุงไปใส่ในหม้อ ยังไม่ทันจะหั่นเลยนะคะคุณน้อง เมื่อได้วัตถุดิบครบแล้วก็ต้องนำมาหั่นให้เป็นแว่นๆ ขนาดพอประมาณ เตรียมหม้อตั้งน้ำให้เดือด ใส่รากผักชี ข่าตะไคร้ใบมะขามอ่อน ตามด้วยเนื้อไก่ ปิดฝาทิ้งเอาไว้ให้เดือด แล้วค่อยมาปรุงรสค่ะ
พักสักครู่ ปิดฝา ให้มันเดือด
ระหว่างรอต้มไก่มาดูลีลาการตำน้ำพริกหนุ่มของสาวแฟรี่กันค่ะ
เป็นไงคะ
แซ่บบอ
แซ่บบอ
เยี่ยม
เยี่ยมแล้ว อ้าว เมนูแรก
โอเคแล้วนะคะ
ค่ะ วางก่อน
น้ำพริกหนุ่มพร้อมเสิร์ฟก็ลงมือทำปลานึ่งกันต่อ สำหรับปลานึ่ง เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม รากผักชี ตะไคร้ ตำให้ละเอียด แล้วนำไปคลุกเคล้าให้ทั่วตัวปลา ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊ว หมักทิ้งไว้แล้วจึงนำไปนึ่งค่ะ ตอนนี้หม้อต้มไก่ก็เดือดได้ที่พอดีถึงเวลาใส่ใบมะกรูด
ควันขโมงโฉงเฉง
มะเขือเทศ แล้วก็ชิมรสให้อร่อย เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ
มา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 ชิมสักหน่อยชิมสักหน่อย
อ่า ชิมชิมค่ะอ่า
มาชิมสักหน่อยนะคะ
ค่ะ เอาก่อนนะคะแม่ อือหือ
เกลือนิด
เกลือนิดเกลือนิด
จ้า
ในขณะที่แม่ครัวกำลังง่วนอยู่กับการปรุงอาหาร พ่อครัวมงคลก็กำลังขมักเขม้นกับการทำขนมเปียกปูน งานนี้ขอฉายเดี่ยวโชว์ฝีมือคนเดียวค่ะ ปรุงอาหารเสร็จสรรพได้รสแซ่บๆกันแล้ว ก็ถึงเวลาล้อมวงทานอาหารแล้วล่ะค่ะ ในเวลาแบบนี้ดูแฟรี่จะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ
อร่อยมากค่ะ อาหารอีสานบ้านแพงนี่แซ่บสุดๆเลยค่ะฝีมืออาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ตกทอดกันมาหลายรุ่นแล้วสิคะคุณครู
หลายรุ่นแล้วครับตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ประมาณสองร้อยปีนะครับ
อืม อืม
ไม่แน่นะอาจจะมากกว่านั้นนะ
เอาทำไมล่ะคะ
เพราะว่า เร็วๆนี้เขาไปขุดเจอโครงกระดูกที่วัดป่าสามัคคีธรรม
อุ้ยแบบนี้ถ้าเกิดว่าทานเสร็จแล้วอิ่มแล้วแฟรรี่ขอไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพาไปดูได้เลยครับ
โอ้ยเอางั้นกินอาหารรสแซ่บต่อเดี๋ยวไปดูกันไปเที่ยวต่อค่ะ
เชิญเลยครับ